ข่าวดีสำหรับกลุ่มเปราะบางที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาท ครม.อนุมัติให้มีการจ่ายเงินได้ไปจนถึงเดือนกันยายน 63 ครับ รายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้คาบข่าวด่วนมาบอกเอแล้วครับ เนื่องจากมีการประชุมของคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ 15 กันยายน 63 ที่ผ่านมาครับ เรื่องการอนุมัตินะครับ ขยายระยะเวลาการจ่ายเงิน 3,000 บาท ซึ่งเป็นเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง กลุ่มเปราะบางก็ได้แก่ผู้พิการ เด็กแรกเกิด และผู้สูงอายุครับ ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่ได้รับเงิน 3,000 บาท แต่ว่ายังไม่ได้รับเงินครับผม เนื่องจากหลายสาเหตุด้วยกัน สาเหตุที่ 1 นะครับ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เสียชีวิตระหว่างการจ่ายเงินครับ ส่วนสาเหตุที่ 2 นั้น สาเหตุมาจากบัญชีธนาคารที่ใช้ในการรับเงิน มีความผิดพลาดครับ ไม่สามารถโอนเงินได้ หรือสาเหตุที่ 3 ก็คือไม่มีบัญชีธนาคารนั่นเองครับ จึงเป็นสาเหตุทำให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ไม่สามารถโอนเงินเยียวยา 3,000 บาทให้กับกลุ่มเปราะบางได้ทันในกำหนดครับ ก็คือเดือนกรกฎาคม 63 ครม.จึงอนุมัติขยายระยะเวลาการโอนเงิน 3,000 บาทออกไปจนถึงเดือนกันยายน 63 ครับ ในที่ประชุมของครม.นะครับ จึงมอบหมายให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ให้ประสานงานกับกรมบัญชีกลาง เพื่อประสานในการโอนเงินนะครับ ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์อาจจะโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ครับ โดยเป็นเลขประชาชนนั่นเองครับผม ซึ่งผู้มีสิทธิ์นะครับที่ยังไม่ได้รับเงิน 3,000 บาทนี้ต้องทำอย่างไร ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จะมารายงานและก็แจ้งให้ทราบในคราวต่อไปครับ และถ้าหากกระทรวงพม.นะครับ มีความคืบหน้าอย่างไรว่าคนเหล่านี้นะครับ ต้องทำอย่างไร ผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับ ซึ่งจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์และโอนเงินไม่สำเร็จนั้นมีประมาณ 20,000 กว่ารายครับ หากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยและสงสัยว่าตัวเองนั้นนะครับ หรือว่าญาติคนใกล้ชิดอยู่ในกลุ่มนี้หรือไม่ที่ได้รับสิทธิ์และโอนเงินไม่สำเร็จนะครับ ท่านสามารถโทรไปสอบถามสิทธิ์ของตัวเองได้ที่เบอร์โทรสายด่วนพม.โทร 1300 ครับผม ส่วนลิงก์การตรวจสอบว่าคนใกล้ชิดหรือว่าเลขประชาชนของผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงิน 3,000 บาทนั้น มีสิทธิ์ได้รับเงินหรือไม่ วิธีการตรวจสอบนั้น ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ซึ่งก็เป็นคลิปที่ผมทำไว้มาประมาณเดือนถึง2เดือนแล้วครับ ก็ยังใช้งานได้ครับผม ก่อนจบคลิปกันไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ ผมก็จะนำข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ วิธีการต่างๆ มามอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเลยครับผม และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับ สวัสดีครับ